Hollywood Game Night Thailand
มาครับมาครับมาตัดสินกันดีกว่าครับว่าทีมไหนจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตของ Hollywood Game Night Thailand เจอกันแบบนี้ทุกวันอาทิตย์6โมง20 นาทีทางช่อง 3 นะครับผมคุณนิชาครับข้อละ
ค่ะ
5 คะแนนแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมาก คนขับเนี่ยสำคัญจริงๆ เขาใบ้มาต้องตอบได้ต้องนึกให้ออก คุณว่าใครจะเป็นคนขับในทีมของคุณ
คิดมาหมดแล้วทบทวน108 คุณเจนนี่ปาหนันเหมือนเดิมค่ะ
ครับ คุณเจนนี่ครับ
แล้วคิดคนเดียวด้วย
แต่เขาไปทุกที่มาแล้ว
เขามั่นใจเขาความสามารถ
ใช่ แล้วทุกวันเนี่ยจริงๆเจนนี่ขับเก่งมาก
ขับอะไรฮะ
ทำไมอะฮะ
ปัสสาวะปัสสาวะ
เขากินยาขับอยู่เรื่อย
เพราะว่าเป็นนิ้วครับ
อ๋อเราต้องขับปัสสาวะเพราะฉะนั้นคุณขับที่เหลืออยู่ใบพร้อมไหมครับ
พร้อมฮะ
พร้อมแล้วเข้าที่ได้เลยครับเชิญ
เห็นโชคไหมคะ
เห็นมาเห็นเกียร์ฮะเห็นเกียร์
เห็นเกียร์ไหมคะเห็น
เห็นเกียร์
เกียร์เหรอคะ
พร้อม เริ่มครับ
ไปไหนดีคะ
ไปทะเลกรุงเทพครับ
สวนสยามค่ะ ไปไหนดีคะ
รถเมล์รถทัวร์เยอะๆแล้วเป็นจุดศูนย์กลางเป็นจุดศูนย์กลางไปไม่สบายไปพบใคร
รถวัดพระแก้วค่ะ โรงพยาบาลหมอค่ะ
หมออะไร
หมอชิดค่ะ
อยู่
ไปไหนดีคะ
ภาคเหนือค่ะ
เชียงใหม่เชียงราย
เป็นเหมือนที่เปิดได้
ที่ประตูผีค่ะประตูท่าแพค่ะ
อ่ะค่ะใช่
โอเค
อุ้ยมันเก่ง
ไปไหนดีคะ
ไปเที่ยวเดโมครับ
อ่ะ
ไปเที่ยวเดโมทองหล่อเอกมัยค่ะไปทองหล่อเอกมัยไปไหนฮะไปไหนดีคะ
เดโม
ทะเลแล้วก็ตรงข้ามทะเลคือ
ภูเขาค่ะ
ไม่เล็ก
ภูเขาใหญ่ค่ะไปเขาใหญ่ค่ะ ไปไหนดีคะ
เป็น market ตอนกลางคืน
ตลาดไหนมาร์เก็ต
เปล่าครับ market พูดไม่ได้ครับผมไป
ไปไหนดีคะ
ไปซอสพริกครับ
ไปศรีราชาค่ะ ไปไหนดีคะ
ไม่หนาเรียกว่าอะไร
บางค่ะ
หน่วย10ร้อยพันหมื่น
บางแสนค่ะไปบางแสนค่ะไปไหนดีคะ
เป็นสถานที่สูงสูงสีเขียว
หอไอเฟลไปอะไร
ในไทยที่สูงที่สุดในประเทศไทย
สถานที่สูงสูงหอ ดอยอินทนนท์ค่ะ
ไม่ใช่ตึก
ไปตึกไปโยกค่ะ
โอเคข้ามไปครับ
อีนิชาไม่ต้องไปแล้วนะ ไปไหนดีคะ
ไปเมืองหลวงฟิลิปปินส์ครับ
ไปฮานอยอ่ะไปมะนิลาค่ะมะนิลาเมืองมะนิลาเมืองหลวงมะนิลา
มีคำว่าอะไรก่อนมะนิลา
กรุงมะนิลาค่ะ ไปไหนฮะ
อยู่แถวเจ้าพระยาให้
เจอแล้ว ให้อะไรคะ
อะไร
ให้ท่าให้ท่าค่ะ
ให้ ท่าอะไร
ท่าพระจันทร์ท่าช้างท่าเตียน
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ระดับ เศรษฐี
ท่ามหาราช
อับ
เออเก่ง
ไปไหนดีคะ
อยู่ในโตเกียวคนแต่งตัวเยอะๆใช่ค่ะ
ไปฮาราจูกุไปชินจูกุค่ะไปไหนดีคะไปไหนดีคะไปไหนดีคะ
โคตรเก่งเลยอะ
ตรงพระรามสี่มีต้นไม้ตัวเหี้ยเยอะๆ
ไปสวนลุมพินีค่ะไป
ว้ายก็เก่งมาก
ไหนดีคะไปไหนดีคะ
อ๋ออยู่ตรง จุดตรงกลางที่เป็นแบบว่า
ตรงกลาง center point
คน จะไปอะไรดีเนี่ย
ตรงกลางไหนคะ
ไม่ไปแล้วฮะ
ไปไหนดีคะ
หมดเวลา
ไปยังไงอ่ะ
อันนั้นรู้ ไปต่อพี่หนุ่ยไปต่อพี่หนุ่ยไปต่ออะไรที่หนีไปอันนั้นอ่ะอันนั้นคืออะไรมัน
โอ้ยจะ อันไหน
มันไม่ยากแต่นึกไม่ออก
ยากเหรอ
ขับวนอยู่ได้
ไปร้านแซกโซโฟน
สยาม
แซกโซโฟนครับ
ขับวนอยู่ได้หาร้านแซกโซโฟนไม่เจอ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
มาดูกันครับว่าเขาได้ไปกี่ที่ ทั้งหมด
เยอะนะเยอะนะ
11 ที่
โอ้โห
คูณ5เท่ากับ55บวกของเก่าอีก34ตอนนี้นำอยู่89คะแนน
สุด
13เพชรเข้ารอบ
จ้ะ
ถ้าไม่ถึง13นี่นิชาเข้ารอบเพราะฉะนั้นคุณมีเป้าตั้งไปแล้วต้องเลือกคนขับดีๆเอาใครครับ
ได้
ฉันไม่รู้ยายรู้
ยายป๋อมแป๋มครับ
คุณยายป๋อมแปมครับ
ได้ค่ะแต่ก่อนไปขับป๊อปคอร์นเหนียวจังเลย
คุณ คือจริงๆไอ้ป๊อปคอร์นเนี้ยมันทำมาแล้วก็เก็บใส่ถุงไว้ตั้งแต่ก่อนผมไปอเมริกาอีกนะ
ปีที่แล้ว
อ๋อที่เค็มนี่ไม่ใช่รสชาติ
ต้นปี
เอาไม่ใช่รสชาติ
รา
ราอ้าวพร้อมแล้วเข้าที่เลยครับเชิญ พร้อมนะ ลงปุ๊บใบเลย
ค่ะ ค่ะ
เริ่มครับ
ไปไหนดีครับ
ไปที่ฝรั่งเยอะๆที่เล่น
ถนนข้าวสารครับ
ค่ะ
ฉันจะเล
ไปไหนดีครับ
ยบางแสนไป
ไปพัทยาครับ ไปไหนดีครับ
ศาสนสถาน
พุทธมณฑลครับวัดพระแก้วครับ
ถูกต้องครับ
วัดพระแก้วถูกต้องครับ
ไปไหนดีครับ
อยากไปวิ่งไป
ไปวิ่งสวนลุมครับสวนรถไฟครับ
ไม่
สวนรถไฟครับไป
ไปสวนรถไฟเอาลงไปเลยครับถึงแล้วครับไปไหนดีครับ
ฉันจะไปนครนายกไปเล่นน้ำ
ไปที่ วังตะไคร้ครับ ไปไหนดีครับ
เอาให้ครบเอาอะไร
น้ำตกวังตะไคร้ครับ
โอเคครบ
คุณจะไปไหนครับไปไหนดีครับ
ขายของเยอะๆ
ตลาดครับตลาดน้ำดำเนินสะดวกครับ
ตลาดอะไรบ้างครับ ตลาดครับ
ใส่ต้มยำ
ตลาดพริกครับ ตลาด
ตลาดน้ำ
ลงไป
ปลาครับตลาดออกไปเลยครับคุณออกลงไปเลยครับ
ออกไปครับ
ไม่รู้เหรอโอเค
ไปไหนดีครับ
ไปอะไรที่แบบว่ามันมีกุ้ยช่ายขายค่ะกุ้ยช่ายขายอร่อย
ตลาดพลูครับไปตลาดพลูครับไปไหนดีครับ
ไป จังหวัดเพชรบูรณ์อ่ะไปที่มันสูงๆอ่ะเป็น
ไปเขาค้อครับไปเขาค้อครับเขาค้อเขาตัดแท็กซี่ครับไปไหนดีครับไปกอริลล่าไปพาต้าครับผม ไปไหนดีครับ
ไปหนึ่งนมนัวหนึ่งนมนัวค่ะ
หนึ่ง
บัวลอยปริญญาค่ะข้างๆจุฬาค่ะ
อ๋อไปพระบรรทัดทองครับไปบรรทัดทองครับไปไหนดีครับไปไหนดีครับ
ค่ะ
ไม่อยากไปขึ้นเป็นบนแหลมแหลมเป็น
ไปดอยอินทนนท์ครับ
อะไร มีอะไรดอยอะไรอีกดอยอะไรอีก
ไปดอยสุเทพครับ
ใช่
โอเค
ไปดอยสุเทพครับไปไหนดีครับผม
ไป
กาญจนบุรีครับ
ไปสะพานข้ามแม่น้ำแควครับไปไหนดีครับ
ไปหาอาจารย์เฉลิมชัยค่ะ
ไปเชียงรายครับไปวัดร่องขุ่นครับคุณไปวัดร่องขุ่นครับไปไหนดีครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อยากจะลงน้ำไปที่
ไปทะเลดำน้ำ
ไม่ใช่เป็น
เกาะครับ
ไม่ใช่เป็นดำลงไปเลยอ่ะ
ไปดำน้ำที่
ไม่ใช่ ใน
ทะเลมหาสมุทร ไปคุณลงไปเลยครับคุณปรีชยาคุณลงไปเลยไปกินเกาะครับไปไหนดีครับ
เป็นตลาดวินเทจ
จอร์จแฟร์ครับตึกแดงครับ
อยู่แถวไหน
รถเสีย
อ๋อไปเชียงกงครับ
ไปลงไป
ไปครับไปครับรถเสียคืออะไรอ่ะ
ไปหาผู้เฒ่า
โอ้ ย
รอแขก เอออะไรวะอะไรวะไปของเขา
อ่ะ
เมืองบาดาล
เมืองบาดาล
เมืองบาดาลเหรอ
โหยากจริง
ยากจริง
เมืองบาดาล
เวลาเราพูดถึงเมืองบาดาลเราต้องใบ้ว่ายังไงเอาจริงๆต้องบอกว่า
พญานาค
พญานาค
พญานาคจับฉันลงไปขังไว้ข้างล่างที่
ใต้คำชะโนดค่ะใต้คำชะโนด
อ๋อต้องบอกว่าใต้คำชะโนดถึงจะรู้ว่าเป็นเมืองบาดาลเอาละครับคุณต้องได้ 13
ตลาดอะไรอะตลาดมือสองป่ะนะ
ตลาดอะไร
ช่างชุย
ช่างชุยบนที่มันมีเครื่องบิน
หมา
อ๋อทรานฟอร์เมอร์
ทรานส์ฟอร์เมอร์ช่างช่วยก่อนหน้านี้มีอะไรเมืองบาดาลแล้วก็อ๋ออันนี้ไม่มีละมีแค่2อันที่คุณไม่ได้ว่ะ เฮ้ยเอาแล้วถ้า13ได้นะเกิน13หรือ13นะคุณเพชรเข้าสู่รอบแจ็คพอตถ้าไม่ถึง13นะครับคุณนิชาเข้าสู่รอบแจ็คพอตและทีมของเพชรได้ไปทั้งหมด11ครับผม
นิดเดียวนิดเดียว
ถือว่าฝีมือสูสีกันมาก
นิดเดียว
11 คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นแพ้ไป 82 ต่อ 89เป็นยังไงครับทุกคนครับทุกคนเมื่อกี้ได้ลองขับรถใหม่ของผมขับสนุกไหม
เย้
ผมก็เลยอยากจะแนะนำให้พวกคุณได้รู้จักกับ Toyota Yaris Eco Car ฟังก์ชันครบสเปคคุ้มที่มาพร้อมด้านหน้าดีไซน์ Hammerhead นะครับผมกันชนหลังก็ตกแต่งด้วยลายคาร์บอนไฟเบอร์และเบาะหนังสี two-tone ดำแดงนะครับให้ความรู้สึกสปอร์ตมาก ๆ เลยและไฟหน้าของ Yaris เนี่ยนะครับยังเป็นแบบ LED Projector พร้อมไฟส่องสว่างในตอนกลางวันและไฟท้ายมาแบบ LED Light Guiding อีกด้วยครับ สปอร์ตพรีเมียมขนาดนี้เลยอยากจะชวนเพื่อนๆทุกคนไปสัมผัสลองขับรถ Yaris พร้อมกับรับข้อเสนอพิเศษให้เป็นเจ้าของได้ง่ายๆได้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศเลยนะครับพร้อมแล้วเรามาดูกันครับว่าเขาจะเลือกใครเข้าสู่รอบแจ็คพอตกันดีกว่าครับคนที่เข้าสู่รอบแจ็คพอตนะครับนิชา เฉียดฉิวมากๆ82ต่อ89ครับเชิญมายืนตรงนี้เลย ถึงเวลาที่คุณจะต้องเลือกและเลือก1คนจากทีมตัวเอง และเลือกอีก1คนจากทีมนี้2คนนี้ไปช่วยคุณคว้าแจ็คพอตให้ได้เลือกใครครับ
พี่เจนนี่ค่ะ
เจนนี่เจนนี่มาเจนนี่เก่งมาก
หรอ อันนี้ไม่ชัวร์นะ
เลือกเจนนี่แล้วฝั่งนี้เลือกใครครับ
เลือกยายป๋อมแป๋มค่ะ
อ้าว2คนมาเลย
เพราะว่ายายสู้เขา
นี่ล่ะนี่ล่ะ
พี่เมากับพี่เมา
พี่เมา มันเป็นแผนที่จะให้รายการซื้อป๊อปคอร์นใหม่ค่ะ
แขนสูงมากครับกับแก้มดีมากๆเอาละคุณเลือก2คนนี้แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
อย่างเกมไปไหนดีครับเนี่ยหนูก็ยัดเยียดให้พี่เจนนี่ปาหนันนะคะเป็นโชเฟอร์อีกแล้วนะคะแต่ว่าความสนุกมันอยู่ตรงที่เราแบบนึกออกแต่ว่าเราใช้คำไม่ถูกอย่างนิชาได้คำว่าตึกใบหยกอย่างเงี้ยนิชาก็จะบอกว่าอะไรสูงสูงอ่ะสูงสูงสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เจนนี่เขาก็นึกไม่ออกค่ะอย่างสถานที่ศรีราชานะคะพี่โก้พูดแค่คำเดียวเลยพี่เจนนี่อ๋อเลยก็คือซอสพริกพี่เจนนี่ปาหนันเขาก็ตอบได้เลยว่าศรีราชาแบบโหเคมีเข้ากันมากคือแบบพอถามปุ๊บตอบได้ปั๊บเลยค่ะนิชานะคะก็อยากจะขอบคุณพี่ๆดาราทุกคนนะคะที่ช่วยกันเล่นเกมนะคะอย่างเต็มที่สนุกสนานมากค่ะวันนี้อยากขอบคุณจากใจจริงค่ะสุดท้ายแล้วนะคะนิชาก็ได้เข้าสู่รอบแจ็คพอตแล้วนะคะนิชาก็อยากจะขอกำลังใจจากเพื่อนๆทางบ้านนะคะให้นิชาคว้าเงินรางวัลแจ็คพอตกลับบ้านมาให้ได้ค่ะ